Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนนะพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเช้าเช้าเลยนะนี่แปดโมงครึ่งตากผ้าเสร็จจะไปส่งน้องเมลีไปบ้านคุณย่าพี่น้องค่ะไปอยู่กับย่าที่ทรายจะไปทำงานนะพี่น้องเดี๋ยวทรายจะมาตอบคำถามเนาะในเรื่องที่คาใจต้องอธิบายให้ให้กันฟังพี่น้อง <laughs> คือจะไปทำงานก็เลยนึกขึ้นได้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะมามาตากผ้า ว้าว สวยตัวแบบนี้
Only two more left.
หนูจะไปบ้านใครวันนี้ลูก
Yeah!
บ้านย่าค่ะ
Bye, yeah, cat.
ต้องทวนคำพูดด้วย เอาเอาเอาไม้มานั่นขึ้นลูกเอา
Wait,
ไม้มาค้ำขึ้น
need another one on.
นั่นแหละแล้วก็เอาขึ้นสูงสูงค้ำขึ้น ให้มันต้องให้มันโดนแดดเยอะๆเดี๋ยวก็แห้งพี่น้องวันนี้แดดจัดอยู่ตากแบบนี้ที่อังกฤษเขาไม่ใช้ไม้ตากเนาะพี่น้อง
Toilet.
จ้ะร้อยทั้งร้อยเขาจะไม่ใช้ไม้ตากเขาจะตากแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วเขาจะแดดไม่จัดพี่น้องคือถ้าทำแบบนี้มันโดนลมโดนแดดทั้งหมดเนาะมันจะไม่ทับกันแล้วมันจะแห้งง่ายโอเคไปเตรียมของไปบ้านคุณย่านะคะเย่
Yeah!
นั่นแหละพี่น้องจ๋าเนาะ ทรายทำงานเสร็จทรายก็จะพูดสู่ฟังเพราะว่าตอนทำไปเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินนะพี่น้องเนาะอืมนั่นแหละทรายจะพูดสู่ฟังว่า ในคำถามเนาะพี่น้องจ๋าที่ที่ทรายไม่ใช่คำถามสิเป็นคำที่เพิ่นเขียนว่า เป็นภาษาเพิ่นเขียนอังกฤษนะเพิ่นบอกว่า เธอทำถูกแล้วเหรอที่เขาจ้างเธอมาทำงานแล้วเธอมาทำงานส่วนตัวของตัวเองมาทำเรื่องของตัวเองอ่าในวิดีโอรูบาบนะแม่พี่น้องในวิดีโอตัดรูบาบคือมาทำเรื่องของตัวเองมาทำเหมือนกับมาทำส่วนตัวตัวเองในเวลางานประมาณนี้เนาะเขาบอกว่ามันเธอทำถูกแล้วเหรอแล้วเธอ อ่าน่าจะจริงใจน่าจะซื่อสัตย์มันจะเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการทำงานการ อ่า ว่าจ้างกันประมาณนี้เนาะค่ะคือคิดว่าสายนี้เอาเวลางาน มาทำเรื่องส่วนตัวพี่น้องเนาะนั่นแหละทรายอาจจะไม่เคยอธิบายหรืออธิบายไปแล้วทรายไม่รู้ทรายก็เลยอยากมาอธิบายให้ฟังคือไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองนะพี่น้องคะแต่ว่าอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจตัวทรายว่าทรายไม่ได้เอาเปรียบเขาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะไม่ให้คนคิดว่าทรายเอาเปรียบเขาเนาะพี่น้องนั่นแหละคือ จะต้องเคลียร์ให้ให้ทราบทรายก็เลยจะพูดให้ฟังเนาะอันนี้อุปกรณ์ไปทำงาน เอ่อ ทรายเนาะค่ะว่าจ้างกันนี่แค่ห้าชั่วโมงพี่น้องห้าชั่วโมงเท่านั้นนะพี่น้องคะเขาจ่ายทรายห้าชั่วโมงซึ่งทรายไปเนี่ยประมาณหกชั่วโมงไปอยู่นั่นเนาะคือตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามแต่ว่าถ้าคุณในหนึ่งชั่วโมงคุณพักนะคุณไม่อยากพักคุณก็รีบทำแล้วก็กลับบ้าน ก่อนเวลา หรือคุณจะพักช่วงแรก สามสิบ นาทีนั่งพักเล่น แล้วค่อยไปพักอีกช่วงหลัง สามสิบ นาที หรืออะไรก็แล้วแต่แต่หนึ่งชั่วโมงเขาไม่จ่าย ก็คือเขาจ่ายแค่ ห้า ชั่วโมง เพราะว่าเริ่มจากลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนใช่ไหมเราทรายอาจจะไป late หลังจากเก้าโมงสักสิบห้านาทีเก้าโมงสิบห้าเออก็แสดงว่าเวลาพักเราลดลดลงไปแล้วสิบห้านาทีประมาณนี้ คือคือมันมันอ่า มันเป็นแบบนี้เนาะใส่พูดให้ฟังก็คือหมายถึงว่าพวกเรานี่ก็คือว่าจ้างกันไม่ใช่บริษัทเนาะไม่ใช่งานบริษัทที่ต้องตรงเป๊ะต้องทรายหมายถึงเซ็นเข้างานตรงเป๊ะหรือเซ็นออกตรงเป๊ะหรืออะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องคืออารมณ์อร่วยกันได้ทรายจะต้องมารับเมรีบ่ายสามสิบห้าทรายอาจจะออกก่อน <laughs> ตอนเมรีไปโรงเรียนนะออกจากออกก่อนงานสักสิบนาทีหรือห้านาทีก็แล้วแต่สินะแต่เพราะว่าขับรถประมาณสิบห้านาทีไปบ้านเพื่อนนะนะพี่น้องซึ่งทรายทำสวนเป็นงานสวนนี่ไม่ใช่งานงานประจำทุกอย่างเนาะพี่น้องคือ จะรวมกับการดูแลคุณลุงด้วย คืออาจจะออกไปสวนสองสามชั่วโมงเข้ามาดูแลคุณลุง หรือไม่วันนั้นอาจจะไม่สวนเลยอาจจะอยู่ในบ้านดูแลคุณลุงคุณลุง แล้วทรายก็ทำความสะอาดในบ้านให้เขาประมาณนี้พี่น้องขาเนาะ มันเป็นแบบนี้พี่น้องเออซึ่งเวลาพักของทรายเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะทรายจะพักช่วงไหนก็ได้ เหมือนที่ทรายว่าอาจจะพักช่วงหลังหนึ่งชั่วโมงไปเลย หรือไม่ก็ ช่วงก่อนนั้นสามสิบนาทีอะไรก็ว่าไปซึ่งตอนพักของทรายนะพี่น้องตอนพักทรายทรายจะตีลังกาทรายจะนอนอ้าขาทรายจะเอาหัวทิ่มดิน ก็ไม่มีใครว่าทรายนะพี่น้องไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาว่าทรายได้พี่น้องเนาะนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างทรายในชั่วโมงนั้นทรายจะทำอะไรก็ได้เนาะซึ่งเอาทรายเอาชั่วโมงว่างเอาเอาเวลาพักของทรายมาทำงาน อ่ามาตัดรูบาบนะเพราะว่ารูบาบคุณลุงเขาไม่เอาอยู่แล้วเขาโขให้ทรายหรือผลไม้อะไรคือเขาให้ทรายทำหมดเลยผลไม้เขากินอยู่ทรายก็เก็บไปให้เขาแต่รูบาบเขาไม่กินเพราะว่ากินแล้วมันมันขี้ไหลประมาณนี้นะพี่น้องอะไรเขาไม่กินคือทรายอยากได้ทรายตัดเอาเลยทรายก็ อ่ามีเนาะค่ะเวลาของทรายทรายก็ตัดแล้วทรายก็เลยมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูบางคนเพื่อนสนใจในเรื่องดูรูบาบหรือการอ่าพูดอะไรที่อาจจะเป็นประโยชน์กับคนฟังประมาณนี้พี่น้องคะนั่นแหละในคลิปรูบาบเพื่อนก็มาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละว่าคุณทำถูกแล้วเลยคะที่เขาจ้างคุณมา
No. Let me take this as a snack.
โอเค
I only, I only eat a quarter.
จ้ะอืม เขาบอกว่าคุณทำถูกแล้วเหรอที่เขาจ้างคุณมาแบบนี้แล้วคุณมาทำมาทำแบบนี้ประมาณนี้นะมันมันถูกแล้วเหรอคุณมาทำแบบนี้ในคลิปตัดรูบาบเนาะเออมาทำงานของตัวเองอะไรอย่างนี้เพื่อนว่าเนาะมันมันไม่ได้จริงใจกับคนที่จ้างเลยอะไรประมาณนี้นะพี่น้อง
Mm. Not yummy. นี่อะไรคะ
ถั่วค่ะ nut
ใช่
นุชอืม
Is it good for you?
นั่นแหละทรายก็เลยมาเคลียร์
Is it healthy?
จ้ะ nut ก็คือ healthy เหมือนสัตว์เหมือนเนื้อสัตว์เลยไม่ดีเป็นโปรตีนแต่ว่าโปรตีนจาก จากนัทจากนุช
It's so yummy.
จ้ากินเลยนั่นแหละพี่น้องก็เลยมาเคลียร์นะไม่มีปัญหาอะไรนะคือคนอาจจะไม่รู้หรือคนอาจจะไม่เคยได้ยินทรายพูดหรือว่าอะไรยังไงหรือดูไม่จบคลิปไม่รู้อ่าเพิ่นเขียนแบบนี้ทรายก็เลยแบบไม่อยากให้คนมองตัวทรายว่าอะไรเอาเปรียบคนที่เขาจ้างนะพี่น้องคนแบบทรายนี่ไม่เอาเปรียบใครนะพี่น้องไม่เอาเปรียบใครนะแล้วคนอื่นก็ห้ามมาเอาเปรียบทรายเนาะพี่น้องซึ่งทรายจะพูดให้ฟังว่าถ้าเขาไม่ได้รับอ่าสมควรหมายถึงถ้าทรายได้ถ้าทรายทำงานไม่เหมาะสมทำงานไม่สมกับที่เขาจ้างนี่เขาไม่จ้างทรายเนาะพี่น้องเพราะว่าทรายเอาคุณลุงออกไปด้วยดูแลคุณลุงออกไปข้างนอกเพราะว่าเขาชอบสวนใช่ไหมล่ะแต่เขาไม่สามารถที่จะไปคนเดียวได้เพราะว่าเขาเดินไม่แข็งแรงเนาะต้องมีคนช่วยจับต้องมีคนดูแลไม่ต้องไม่ถึงไม่เกิดอุบัติเหตุทรายเอาเขาไปด้วยเขาก็ไปเดินดูสวนเขาพี่น้องแล้วเขาก็ไปช่วยทรายเอาหญ้าออกจากสวนเขาเห็นเนาะค่ะเขาเห็นทุกอย่างพี่น้องจ๋าแล้วเวลาทรายทำวิดีโอนี่ ญาติเพื่อนที่ที่เป็นหลานเพื่อนเนี่ยก็ดูวิดีโอของทรายพี่น้องเพื่อนก็รู้ว่าทรายทำอะไรซึ่งถ้าทรายจะแอบหรือทรายจะกลัวคนว่าทรายอย่างนั้นอย่างนี้ทรายไม่ถ่ายวิดีโอให้ดูเลยเพราะว่าการถ่ายวิดีโอใครสามารถที่ดูก็ดูได้คือคนที่นี่ก็ดูได้ใครก็ดูได้ใช่ไหมถ้าทรายคิดว่ามันไม่ถูกทรายไม่ถ่ายวิดีโอให้ใครดูหรอกเนาะพี่น้องนั่นแหละคืออ่าแบบว่าฝากไปถึงคนที่เพิ่นคิดแทนคนเขาจ้างกลัวเขาได้กลัวเขาไม่ได้สมกับราคาจ้างอะนะคะเพิ่นเลยเขียนมาแบบนั้นทรายก็เลยบอกทรายก็เลยฝากไปถึงอะนะพี่น้องว่าให้เข้าใจทรายใหม่ซะเนาะถ้าไม่เหมาะสมเขาไม่จ้างทรายหรอกเนาะพี่น้องซึ่งทรายก็ทำทุกอย่างอะแหละบางครั้งทรายจะบอกให้ทราย ไม่พักเลยคือพักแค่ประมาณสิบนาทีคือกินอาหารเนาะแล้วก็ดื่มน้ำในวันนั้นมันไม่เหนื่อยเออ ก็ทำเอาต่อไปแบบว่าไม่พักมากหมายถึงว่านั่งสักสิบห้านาทีกินอาหารแล้ววันนั้นไม่ได้มีอะไรที่จะถ่ายวิดีโอหรือไม่มีอะไรที่จะตัดหรือไม่อะไรมีอะไรที่จะเก็บทรายก็ไปทำความสะอาดบ้านให้เพิ่นหรือไปทำสวนเพิ่มอีกเนาะพี่น้องคือไม่ไม่ได้แบบพักเต็ม หนึ่งชั่วโมงพี่น้องนั่นแหละเนาะคือมันคือเขาได้อยู่แล้วเขาได้เขาได้ผลประโยชน์จากทรายมากอยู่แล้วเขาถึงจ้างทรายพี่น้องถ้าเขาไม่ได้ผลประโยชน์จากเราสมควรจ้างเขาก็ไม่จ้างทรายเนาะพี่น้องคือเขาเห็นหมดเขาก็เดินไปดูสวนเขาหลานเวลาหลานเข้ามาเพราะว่าสลับกันกับทรายที่ดูแลลุงเขาน่ะหลานเข้ามาเขาก็เดินเข้าสวนไปดูเขาเนาะถ้าเขาไม่เหมาะสมเขาไม่จ้างทรายเนาะอันนี้เขาได้ทุกอย่างเพราะว่าทรายดูแลลุงเขาก็ให้ดูได้เพราะว่าที่เขาจ้างทรายเนี่ยเพราะว่าทรายเป็นพยาบาลเนาะคือเขาแบบไว้ใจว่าดูแลคุณลุงเขาได้ดีในลักษณะเออเรื่องกินเรื่องการพูดคุยกันเรื่องทำความสะอาดเรื่องอะไรเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไว้ใจแล้วก็คุณลุงเขาดีขึ้นเยอะเวลาทรายไปเพราะว่ามีเพื่อนคุยแล้วก็มีคนที่แบบว่าเขาเขาชอบหมายถึงลักษณะการคุยกับทรายเขาชอบเนาะแล้วก็ชอบทรายที่ทำสวนได้ด้วยเอาเขาออกไปสวนด้วยอะไรประมาณนี้พี่น้องขานั่นแหละเนาะคือนั่นแหละก็เลยมาพูดสู่ฟังว่า ว่าว่าอย่าอย่ากลัวว่าเขาจะได้เขาจะเสียเปรียบเนาะเพราะว่านั่นแหละตามที่ทรายพูดให้ฟังนั่นแหละตามข้อความเพื่อนเขียนว่า อ่าเขาจ้างคุณมานะ ประมาณนี้แล้วคุณมาทำงานของตัวเองในแบบนี้นะมันถูกแล้วเหรอเพิ่นว่าคุณน่าจะจริงใจจริงใจซื่อสัตย์กับเขาอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเราก็เลยมาพูด เพราะว่าไม่อยากให้คนเข้าใจผิดเนาะก็มีแค่นี้แหละพี่น้องคะวิดีโอวันนี้
No.
เออแล้วจะไปส่งลูกสาวไปบ้านย่าแล้วก็จะเลยไปทำงานเนาะเพราะว่าเมลีไปบ้านเพื่อนเขาไม่ได้
No.
เพราะว่าเขาแพ้อะไรไม่รู้อาจจะโดนอะไรกัดที่เป็นตุ่มเยอะๆคุณย่าเขาไม่ให้ไปอยู่บ้านเพื่อนเขาวันนั้นหมายถึง
No. No.
เนาะเราไปบ้านย่าโอเคบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
No. สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Be good นะคะคนเก่งไม่ใช่โอ้ you there mom <laughs>
I'm just going to put my hair done.
Okay, are you gonna go your hair done? Okay, I go now.
You go. What you blow?
Be good, Mary.
โอเค
Bye bye, mom. See you later. See you later.
See you later.
Bye.
Bye.